สวัสดีครับวันนี้จะพามารีวิว ไอ้ฟูโซ่นะครับ คันนี้ฟูโซ่เครื่องสองเจ็ดนะครับ เครื่องสองเจ็ดนะครับ เป็นรถน้ำนะครับรถน้ำนะครับทำถนนสบายเลยนะ นี่รถน้ำนะครับนี่ เป็นถังสแตนเลสนะคันนี้เป็นถังสแตนเลสนะครับ ถังสแตนเลสนี้ก็จะประมาณ หมื่นหกพันลิตรป่ะประมาณนี้น่าจะน่าจะหมื่นไม่หมื่นหกหรือก็หมื่นสองนะครับประมาณนี้แหละ ไม่แน่ใจนะครับ ใครหาไว้ใช้นะครับนี่ เป็นสองเพลานะครับ สองเพลานะครับ เครื่องสองเจ็ดศูนย์นะครับ แบตเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางเต็มสิบเส้น ยางเต็มสิบเส้น เอเป็นไง สายทำทางอย่าลืมอย่าอย่าควรพลาดนะ ได้ถังใหม่ด้วยเนาะถังดีด้วยถังสแตนเลส ใช่ไหม
ไฟฟ้าได้นะ
จะเร่ง
หมื่นเก้าพันโล
หมื่นเก้าพันโลนะครับ
อะไรจะดีขนาดนี้
ใช่ ยางเต็มสิบเส้น ยางเต็มสิบเส้นนะครับคัสซีสวย คัสซีสวย
ไม่มีสนิมเลยนะ
ไม่มีสนิมอ่ะ
ไม่เคยแกะ ลิ้นเลียได้เลยนะ
ลิ้นเลียได้เหรอเฮ้ย ได้ลิ้นเลียได้ดิ
น้ำเนี่ย
น้ำ ยางเต็มสิบเส้นสองเพลานะครับนี่ ยางเต็มเต็ม นะครับนี่เป็นไง น้ำแรงดิ เหมาะกับ ทำทางนะ
ทำทางดีได้
ไอ้ทำทางหรือเนี่ยเตาแก่ใหญ่ๆนี่
เถ้าแก่ใหญ่ๆนะซื้อไม่ต้องซ่อมนะ
เตาแก่ใหญ่นี่ซื้อคุ้มนะราคานี้ถูกนะ เนาะดีกว่า
สามแสนสองแสนมีจะไม่ใช่แบบนี้นะ
ใช่แต่ไม่ใช่ทั้งเลทอย่างนี้ ใช่มีแต่ไม่ใช่ทั้งเลทอย่างนี้ ราคานี้มาคุยกันได้เก้าแสนห้าหมื่นบาท พร้อมส่งถึงกันไดบ้านนะพี่เนาะ <laughs> เอกสารเล่มทะเบียน ภาษีเต็ม ภาษีเต็มนะครับคันนี้ภาษีเต็มนะครับ ภาษีปีหกเก้านะครับภาษีเต็มนะครับ นี่ คัสซีไม่มีบวมไม่มีผุแน่นอนนะครับคันนี้ไม่มีบวมไม่มีผุ นะครับ ใช่ไหม คัสซีไม่มีบวมไม่มีผุแน่นอนนะครับหัวเก๋งก็สวยมีกันชน นิดๆหน่อยๆตามอายุการใช้งานเขานะครับนี่ ทรงตลอนะครับนี่ ภาษีครบปีหกเก้านะครับ หัวเก๋งสวยครับ ถัง ถังเป็นถังสแตนเลสนะครับถังสแตนเลสนะครับ ถังสแตนเลสนี่ คัสซีสวยๆนะครับ คัสซีสวยนะ ยางเต็มสิบเส้นนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ พี่เป็นเป็นเกียร์แบบไหน
เดือนนี้
เกียร์ฟูลเลอร์อะ
สองร้อยเจ็ดสิบเลย
เครื่องสองร้อยเจ็ดสิบเนาะเกียร์ฟูลเลอร์ โอ้ ยกหัวคนเดียวได้สบาย
บายที่สุดเลย
สบายเลยนะ โอ้ นี่ เป็นไงเครื่องแห้งๆเลยนะ
แบบ นั่นนะแป๊บชียังไม่ได้แก้เลยนะ
เนาะ แบบโบฉีดยังเลี่ยมๆอยู่เลย นี่คัสซีดูดูคัสซี
ยางเดิมทั้งนั้นนะ แต่ผมจำอยู่
สวยกว่านี้ก็รถไฟแดงแล้วเนาะ
แค่น้อยเบา
จุบ วิ่งน้อยด้วย เนี่ยยางเต็ม ยางเต็ม แผงนี้เปลี่ยนให้ใหม่ นี่ สวยไหม เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ นี่ โอ้โห
แต่นี้ไม่ ไม่ได้
สวยสวย แห้ง
มันหันไม่งอนสีไฟยังเงา
ใช่ไหม เสียงเครื่องนิ่มๆเลยใช้ยาวๆคุ้มแน่นอนราคานี้เนาะ เก้าแสนห้าหมื่นบาท
ไปแดงก็สามล้านนะ
ใช่ ป้ายแดงเนี่ยเอาแต่ถังนี่ก็ห้าแสนกว่าบาทแล้วนะ เจ้าของก็ซื้อไอ้ต่อถังมานี่ก็ห้าแสนกว่าบาทแล้วนะ เนี่ย ใช่ไหม เนาะ
ดับแจไม่ใช่ดึงดับนะ
ดู <laughs> ดับกุญแจนะ ไม่ใช่ดึงดับนะ ดูใต้ท้องก็รู้แล้วนี่ แบตก็จัดให้ลูกใหม่สองลูก สองลูกนี้ก็ห้าพันกว่าแล้ว เป็นเกียร์ฟูลเลอร์สิบ
งานที่ใหญ่ดีนะ งานทำถนนใหม่ๆ
เนาะผมว่าคุ้มยังไงซื้อไปก็คุ้มโอ้วิ่งงานสบาย
ถังสิบปีไม่
คนขับนี่คนขับ
ถังสิบปีก็เหมือนเดิม
คนขับนี่ถูกใจเลยแหละ เนาะ ไม่ต้องออกรถใหม่หรอกแค่นี้ก็
นี่ก็เหมือนสองหมื่นโลก็เหมือนใหม่แล้ว
เหลือเฟือ จัดไฟแนนซ์ได้นะ หาไฟแนนซ์มาจัดเลย อยากได้แบบไหน ก็ไม่เนาะ หาไฟแนนซ์จัดเลย หาได้ดีก็จัดได้เต็ม ไม่ต้องดาวสักบาท กาซีนี่ลิ้นเลียได้เลยนะ ไม่เชื่อมาเลียดู ดูดูดูคาซีเดี๋ยวโอ้โห อ่าเน้นกาซีนะไม่ผุนะ ไม่ผุแน่นอน ไม่ผุแน่นอน ถ้าไม่เชื่อก็เอาลิ้นมาเลียดูได้ฮะ ฮะ
ว่าขับรถมาไกลได้เลยไม่ผิดหวัง
ใจขับรถมาไกลนะจากอุบลเชียงใหม่หรือปัตตานีก็ไม่ผิดหวัง ถ้าจะมาซื้อเนาะพี่เนาะ ไกลๆนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าคิดจะซื้อนะถ้าไม่คิดถ้าคิดที่จะซื้อไม่ผิดหวังหรอก แต่คิดที่จะมาดูเฉยๆไม่ต้องมาหรอกเปลืองค่าน้ำมันรถ
มาดูกันได้มา
ใจมัน <laughs> ไม่เปลืองค่าน้ำมันรถมาไกลขนาดนี้ <laughs> มาจากปัตตานีจากเชียงใหม่ก็กี่พันโลแล้ว ภายใน พี่ยกพี่เอาลงเลยดูภายในดี
อะไรสวย
<laughs> ดูภายในหน่อย
มาได้นะเบาะเบาะมีขา
อ่าเดี๋ยวจะพาดูเลขไม่หมื่นเก้าจริงไหมว่าโม้จริงไหม อ่านี่ ภาษีปีหกเก้านะจ๊ะนี่ จี พี เอส มีพร้อม นะพี่เนาะ
เอาล็อกนะจ๊ะ
จี พี เอส มีพร้อม
มีพร้อม อ่ะเดี๋ยวเราให้
เอาไป
ให้ชมกัน
เอาชมก่อนเนาะ ชมภายในเนาะ
อันไหนใส่อยู่
ภายในสวยอยู่เนาะนี่
เบาะมีขาดนะ
เบาะมีขาดนิดหน่อยไม่เป็นไร
ผมนั่งตุ๊ดเรื่อง
ข้างซ้าย ข้างซ้าย ได้ไหมนะ
ได้ได้เอายมยม ข้าวฟรีอ๋อ
เกียร์ฟูลเลอร์เนี่ยเขาเรียกเกียร์ตันปะ
นี่จ้ะ
อีตันอีตันกับฟูลเลอร์ก็ตัวเดียวกัน อ๋อ
มาจากโรงงาน
มาจากโรงงาน
อายมนิยม จัด
เบาะ นี่ภายในประมาณนี้เลยนะครับนี่
เบาะเดิมไม่ได้หุ้มนะ
เบาะเดิมไม่ได้หุ้มนะจ๊ะ เบาะเดิมๆนะครับนี่
หน้าตาเดิมสวยไม่ไม่เคยชนเลยนะ
เดิมๆแห้งๆกิ๊กๆรถไม่เคยชน นะครับเพราะว่าเป็นรถสมุทรปราไอสมุทรสาคร นี่
ไม่หมื่นเก้า
เอาดูไม้นี่ ว่าหมื่นเก้าจริงไหม ไหนพี่เปิดดิ
แอร์เป็นไงเย็นไหม
แอร์เย็นฉ่ำเลย
หมื่นเก้าไหม
หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย ห้าสิบแปดกิโล เออแต่ดัง จีพีเอสมี
ไม่เช็คศูนย์ได้เลย
ไม่เช็คศูนย์ได้เลยนี่เป็นเกียร์อีตัน
แท้จากโรงงาน
เป็นเกียร์อีตันแท้จากโรงงาน เครื่องสองเจ็ดศูนย์ ภาคให้ขนาดนี้แล้วไม่ซื้อไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ใช่เสียอะไรมาได้
<laughs> ไม่ต้องมาดูเลยเลยใจเงินมากาอากาศเลย ภาคให้ขนาดนี้แหละ
ไม่ได้เรามีตัวตนเปล่า
ไม่เอา กลัวไม่มีตัวตนก็มาดูเลย
ก็เสียนายไหนเสียนายไหนก็ตามหาอยู่
อืม ใจ ตามหาเลยเนี่ยหมื่นเก้าพันโลถ้าถ้าไม่แท้ เอา รถกลับเอาเงินกลับไปคืน เอารถกลับมานี่ นะพี่เนาะ
ถูกต้อง เจ้าของเดิมบอกว่าแท้นะ
แท้ทุกคนดูแท้
แท้ไหม มันไม่ใช่รถดินนะมันจะวิ่ง
ไม่ใช่รถดินนะ รถน้ำก็วิ่งประมาณนี้แหละถ้าอยู่ตามไซต์ตามอะไรมันมันก็ไม่ได้วิ่งเยอะ
สองสามกิโล เวลาเสร็จเขาย้ายใช้ที่แปดร้อย
<laughs> เออมันก็ไม่ได้วิ่งเยอะเนาะเพราะว่าตามนั้นอ่ะ
เดิมนะผู้ป่วยนี่ยังเดิมนะ
อืม เดิมเดิม
ฟอยมีบ้าง
<laughs>
รูดกันรวน
สนใจก็โทรมาเบอร์เดิม ศูนย์หกสอง สามสามแปดแปดหกแปด นะครับ โทรได้ยี่สิบห้าชั่วโมง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวยจริงไหมสวยจริงไหม
สวยจริงสวยจริง สวยจริงสวยจริง นะขั้นขั้นก่อนขั้นก่อนสวยขนาดนี้ไหม ขั้นก่อนที่เราขายไป
อันนี้สวยนะ
คันนี้สวยกว่านะ
อันนี้ก็ไม่น้อยแล้วก็ตีสวยต้นก้อนก็ตีหมด
ใช่ไหม อ๋อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ